ไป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  ไปเตียวปักใต้ ไปแลนั่งนุง ไปแลโนลา
ท่านผู้ชมครับนำท่านกลับเข้ามาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะ ideatv8 ช่วงสุดท้ายของรายการเป็นช่วงคุยกับผู้นำ เมื่อติดเกริ่นไปแล้วกับผู้นำวันนี้ก็ซ่องทันนะครับเดี๋ยวสักเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ว่าตอนนี้ต้องขอบคุณก่อนผู้สนับสนุนรายการโดยดีเสมอมาในช่วงนี้ก็คือร้านกันเองซ่องครับอาหารทะเลอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองอาหารซีฟู้ด อยู่ที่ถนนเจ้าฟ้าในเจ้าฟ้าตะวันออกทางไปห้าแยกนะครับเลยวัดใต้ไปนิดเดียวเลยวัดลัทธิวนารามไปนิดเดียวนะครับอยู่สายมือปลายใหญ่โตกับร้านกันเองซองสำรองจองโตที่ 076 381 323 กับร้านกันเองซองครับก็ขอบคุณมาก ที่นี่ผู้นำวันนี้ที่ได้เรียนเชิญมากระซ่องฐานนะครับท่านหนึ่งก็เป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตคุณธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศหรือว่าโกอูดนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านรองหัวหน้าศาล ท่านรองผู้ว่าการหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ตในฐานะประธานชมรมชาวตรังท่านบุญจวนพานิชนะครับตอนนี้อยู่กับผมแล้วสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ <coughs> เรื่องที่จะคุยกันไม่มีอะไรกับวันนี้ส่งท้ายปีเก่าแหละก็ต่อเช้ากระท่านี้เราก็ยึดไปจนถึงวันนู้นวันที่4วันที่5ต่อมาเริ่มเปิดทำการกันไหมให้น้องๆได้ไปฉลองปีใหม่กันในโอกาสปีใหม่นี้นะครับเราอยากที่จะให้ทางซ่องท่าน เนื่องกันในฐานะที่ว่าเป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตต้องถือว่ารอบปีที่ผ่านมาเนี่ยความโดดเด่นของวงการกีฬาจังหวัดภูเก็ต ภายใต้การขับเคลื่อนการชื่อห้างเสื้อของท่าน ธรรมวัฒน์เนี่ย มันประสบความสำเร็จในหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มีการเกาะติดมีการไปให้กำลังใจกันทุกสนามจะเป็นสนามเล็กสนามกลางสนามใหญ่อะไรก็แล้วแต่ นี่คือการที่สร้างกำลังใจแต่มันเป็นที่มาของชัยชนะด้วย เรียนถามว่าท่าน นายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตนะครับเราในรอบปีที่ผ่านมามันมีอะไรเป็นความโดดเด่นบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ผมรับตำแหน่งมา ก็ได้9 เดือน
ครับ
นะครับ สิ้นเดือนสิ้นปีนี้ก็ได้9 เดือน ระยะเวลาที่ได้รับตำแหน่งสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตนี้เขาได้ ไล่อย่าง
ครับ
ที่ เข้ามาเพิ่มเติมและแก้ไข นะครับโดยเฉพาะเรื่องกีฬานะครับที่เราสนับสนุนนักกีฬาสู้ความเป็นเลิศนี่คือตอนนี้มันก็กลายจะเป็นความจริง
ครับ
มากับลูกหลานคนจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะเรื่องกีฬานี่แหละครับเรื่องกีฬานะครับเรื่องกีฬาและเรื่องการศึกษา ผมได้ตั้งเป้าไว้จากตอนแรกๆว่า เรานี่ต้องมีโรงเรียน กีฬาในจังหวัดภูเก็ตก็ตอนนี้ผมเองก็ได้คุยกับระดับผู้นำประเทศ
ครับ ครับ
คือรัฐมนตรี กระทรวงกีฬาและการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับได้ แล้วก็ได้นำเรียนฐานแล้วก็เขียนออกมาเป็น โปรเจกต์ออกมานะครับส่งผ่านไปทางเลขาแล้วแต่กลางแรกกล่าวสมัยที่ผมเป็นอุปนายกอยู่นะครับ
อืม อืม
สมัยนั้น ผมได้ไปพบปะกับฐานรัฐมนตรีกับฐานซาโรดนะครับฐานซาโรดกับนายกคนเขา
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ไปคุยเรื่องนี้แล้วครับแล้วก็ไล่ๆเรื่องแต่ว่าไอ้ต่อเนื่องกันเป็นเรื่องกีฬาพอเราต้องต่อยอดจากแต่ซาโรดมา
อืม ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งไหนแต่ว่า <coughs> ต่อยอดไปแล้วแล้วก็ต้องให้มันไปสุดๆนะครับพี่น้อย
อืมอืม
นะครับแต่ตอนนี้ก็โอเคระยะข่าวเดือนนี้ หลังจากที่ว่า ไปให้กำลังใจเชียร์นักกีฬาเตะซีเกมเตะสิงคโปร์และได้รับเหรียญมาเราได้ทำให้กับนักกีฬาคือการเจิดชูเกียรติ
อืม อืม ครับ
การมอบรางวัลการให้กำลังใจนักกีฬาซึ่งเป็นสืบเนื่องมาจากนั้นมาเป็นการตื่นตัวของนักกีฬาในจังหวัดภูเก็ตนะครับตอนนี้ก็เพิ่งจบมามาดๆนะครับกีฬาแห่งชาติ
ครับ ครับ อืม อ๋อครับ
กีฬาแห่งชาติ ที่ นครสวรรค์นะครับที่นครสวรรค์เมื่อวันที่21 เดือนนี้แล้วนะครับวันที่21ถึงวันที่ 30เนี่ยครับนะเดือนที่แล้วนะครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับคณะกรรมการในจุดของเราเนี่ยครับ
ครับครับ อ๋อ ครับ ครับ อืมอืม อืม ครับ
ที่นำโดยผมนายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศนะครับเราก็ไปกันนะครับไปให้กำลังใจนักกีฬา
ครับ
แต่มีมั่งเลยครับกุกลักบางเรื่องบางราวเพราะว่าเราเพิ่งรับตำแหน่งมา
อ่า ครับ
ได้ข่าวเดือนแต่ก็
ครับ
ตั้งเป้าหมายไว้เรื่องเหรียญทอง
อืม
นะครับปรากฏว่า เราได้ทั้งหมด27เหรียญนะครับพี่น้อย
โอ้เหรียญทองอะนะ
ไม่จ่ายกับเหรียญทั้งหมดได้ 27 เหรียญแต่ตั้งเป้าหมายว่าเหรียญทองสัก5ถึง8เหรียญทองปรากฏว่าเราได้จริงถึง12เหรียญทอง
อ๋ออ๋อครับครับ ครับ โอ้
แต่ว่าได้มาจริงๆ2เหรียญทองแต่10เหรียญนึง คือเราจ่อค่าไปหมดเลยแต่ปีนี้นะครับกับปีนี้นี่ก็เป็นปีที่ว่าเราเอาลูกหลานจังหวัดภูเก็ตจริงๆไม่ได้มีเด็กจากอื่นมาไม่ได้
ตั้งกันนิดเดียวนี่นะ ครับ
เอาคนนอกเข้ามาช่วยแค่เอาเนื้อแท้เลยครับต้องเนื้อต้องแต่น้องดังเดิมเลยแล้วครับนะครับ
เอาเนื้อแท้เลยเนื้อแท้ครับครับ ครับครับครับ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็โอเคเด็กจะมีกำลังใจ
อืม
แล้วเหรียญทองแดงก็ได้ทั้ง15เหรียญทองแดง
ครับ
นะครับเลยทำให้แต่ละคน ชมรมการกีฬาเครือข่ายของเรานะ
ครับ
มีความแข็งแรงขึ้นมาครับ
ครับด้วยภาพรวมก็คือเหรียญเนี่ยเรา จะเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงนะโดยภาพรวมก็คือเหรียญนี่เราบรรลุเป้าหมายหรือว่าเกินเป้าหมาย
เกินป่าไม้กับเกินป่าไม้กับเกินป่าไม้กว่าทุกครั้งเพราะเป็นการตื่นตัวของ
เกินเป้าหมายใช่ไหมครับครับ อ่าครับ
เรื่องกีฬาในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ ครับแต่ว่าในเรื่องของโรงเรียนเนี่ยแสดงว่ายังพอมีความหวังนะเรื่องลง
ยังพอมีความหวังแต่มันมีอีกเรื่องนะครับพี่น้อยพอผมเองนะครับก็ได้ขอบคุณกับ
ครับครับ
ทาง มาอบจ
ครับ
ปลัดอบจได้นั่งคุยกับใน
ครับ
ผู้บริหาร
อืม
แล้วก็ขอบคุณรองไปเชียร์ขอบคุณผู้ว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ผมต้องการผลักดันเรื่องคลีต้าและกีฬาของจังหวัดภูเก็ตไอ้เป็นกีฬาจังหวัดนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าคลีต้านี่ครับคลีต้านี่ก็จัดเดือนสิงหา
อืม
กีฬาจัดเดือนสิงหา
อืม
คลีต้ามาจัดเดือนธันวา
อืม
คือมันเป็นมันซ้อนกันนะครับมันซ้อนมันแยกกันมันเซตแล้วนี่ในห่วงเวลานี้นี่มันตรงกับกีฬามันกีฬาแห่งชาติเดี๋ยวนี้นะครับ
มันแยกกันอยู่นะอ่า อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
กับ ที่นครสวรรค์มาตรงกับ กรีฑาที่นี้
ภูเก็ตเรา
ภูเก็ตพอมาตรงกันปั๊บนักกีฬาบางคนไม่ได้ไป
อ่า อืม
กับมีปัญหาคนที่ได้เรียนกับไม่ได้เรียนแต่ว่าไอ้เรื่องนั้นไม่เป็นไรนะครับมันเป็นการแต่ว่านึ่งเสี้ยวประมาณ
อ๋อ อืม
ซ่องบ้านเราก็รถติดรถรากอาทิตย์ตะแข้งกีฬาทิ้ง3
อืม
วัน 3 วัน 4 วันกลางหนึ่งเดือนสิงหาเรามาแข่งอีกทีกันเพราะมันเป็นกีฬาจังหวัดกับกรีฑา
อืม ครับ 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 ครับ
ปีนี้ผมเลยได้คุยกันกับตั้งรองผู้ว่าดร.
อืม
ประเชียรเพราะว่าฐานนี้รับผิดชอบเรื่องกีฬา
อืม อ๋อครับ
ได้คุยกับตั้งปลัด
อืม
นะครับที่รักษาการอบจ.อยู่ก็ฐานเห็นด้วยก็ตอนนี้ก็ได้หนังคุยกันกับ
อืม ครับ
ปีใหม่นี้ครับเป็นเรื่องเป็นราวถือว่าปีนี้เราจะจัดคลีต้าและกีฬา
อืม
พร้อมกันในโยห่วงเวลาเดียวกันคือ
อ๋อ ครับ
ยังกำหนดเดือนไม่ได้
อืมอืม
นะครับเราจัดเลย7 วันว่า10 วัน
อืม
ไอ้เป็นกีฬาจังหวัดภูเก็ตเลย
ครับ
ไอ้เป็นกีฬาแบบของจังหวัดเลยหมายความว่า
เมื่อการอาหารนุกกว่านั้นนะ
เมื่อนานอ่านนี้ก็เป็นอ่านกีฬาไปเลยครับของจังหวัด
เออ ครับครับ
ปิดโรงเรียนไปสัก10 วันไว้ 7 วันไปเลยแล้วก็แข่งกีฬากัน
อ่า เอาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
เอาเรื่องเรียนว่าเป็นกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนของจังหวัดภูเก็ตครับผมกับพี่หน่วย
โอ้ ดีดีจังครับ
ครับ
เอ็นมาไปตันไปเหลือกอะไรกรรมการนะได้ไหม
อ๋อครับอ๋อวันก่อนผมก็ไปได้เหลือกรรมการบอร์ดบริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
ทั้งหมดมีก็77 จังหวัด
อืม
ค่ะก็เอาคนเดียวทั้งหมดสมัคร8 คน
ครับ
คือไอ้นายกสมาคม ไอ้นายกสมาคมกีแอ่งกีฬาแอ่งจังหวัดแต่ละจังหวัด77 จังหวัดนี้
อืม
มาลงคะแนน
อืม
นะครับก็ปรากฏว่า8 คนผมได้ที่สี่
ไปดีซี่นะ
ครับผมกับมันเป็นเรื่องเทวามีประสบการณ์พอสมควรแล้วว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ ครับ
คนที่ได้ที่หนึ่งก็คือ ซอซอซีสะเกตนะครับคนที่ได้ที่สองก็
อ๋อ
ตันปุ่นพ้นแต่เพิ่งเสียชีวิตไป
อ๋อ
คนนี้คนก็น่ารักมากครับแต่ละคนครับตันปุ่นพ้นอัศวะเอม
ครับ อืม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 
นะครับแล้วก็คนที่สามก็ รอยเอกด็อกเตอร์ธรรมนัสพรหมเผ่า
อืมอืม
นะครับ นายกสมาคมกีฬา พะเยาและคุณที่สี่คือผมนะครับก็โอเคมากันเบียดสู้ซี่กันครับ
ครับ ก็ถือว่าจ่ายได้แล้วเอาตะมา
ทั้งหมด8 คนครับพี่หน่วย
ครับ ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ว่า ทำให้วงการกีฬาจังหวัดภูเก็ตคนได้รู้จักไปทั่วประเทศครับครั้งนี้ครับ
นะครับไม่ธรรมดาแหละไม่ธรรมดาแล้วครับก็ว่ากันไป
ครับผม
อ่ะที่นี่มาที่ท่านบุญจวนครับคือก่อนอื่นก่อนที่จะไปในเรื่องเนื้อแท้ของเรื่องราวที่จะคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชมรมชาวตรังหรือว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมในรอบปีที่ผ่านมานี่ครับ ที่ผมคุยน้องยุ้ยแล้วผมถามนี่นะครับว่า กรณีแต่ถ้าคนเข้าหลักข้องในบ้านนี่จะเหลือมันเดียวว่าเข้ามาดอกเครื่องเนี่ยซึ่งทีนี้เจ้าของบ้านยิงปืนไปแต่ลั่งเนี่ยว่าถูกแล้วเนี่ยอันนั้นถือว่าทำเกินกว่าเหตุไหมครับโดยหลักแล้วอันนี้ไม่ได้มาถึงว่าตัดสินว่าถูกหรือผิดนะครับ
เข้าใจ กับผมเรียนพี่หน่วยแล้วก็เรียนท่านผู้ชมนะครับว่า
ครับ
กฎหมายอาญานี่เราดูในส่วนของเจตนาเป็นหลักนะครับเจตนาเป็นหลักซึ่งทีนี้ผมก็แลภาพอยู่กับเตือนนั่นแหละกันเดียว
ครับ ครับ อืม ครับครับครับ
นะครับทีนี้ผมพูดในภาพรวมของลักกว้างๆดีว่าลักกว้างๆดีว่า
ครับครับ ครับครับ
กฎหมายอาญานี่มันมีบทยกเว้นความผิดอยู่ที่มาตรา68ก็บอกบทยกเว้นความผิดคือทำและไม่ผิด
อ๋อ ครับครับ
คือ68นี่ไม่ผิดเลย
อืมอืม
ก็บอกว่าถ้าเกิดผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวเองหรือผู้อื่นให้พ้นจากอันตราย
อืม อืม ครับ
แต่ไกลจะถึง
อืม ครับ
ก็เรียกว่าไม่ผิด
อืม
นั่นคือมาตรา68 แต่มันก็มีมาตรา69แล้วกองประมวลพยาผวงกันมาอีกหนึ่งแล้วว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้าการกระทำนั้นเนี่ยเกิน สมควรแก่เหตุหรือว่าเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็นผู้ยกตัวอย่างง่ายๆว่า
ครับ
เผื่อนเนี่ยยกมืออีตบเราไปเนี่ย
อืม
ถามว่า ถ้าเราจกชวนไปทักทีเนี่ยมันพอตรงเหตุตรงพ้นไม้
อืมครับ
มันก็พอตรงเหตุตรงพ้นใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ้างป้องกันได้แต่ถ้าพอเพื่อนยกมืออีตบเราจากไม่ป๊อบแต่งชวนเข้าไป
อืม
มันก็มันไม่คือมันไม่ balance กันนะมันไม่สมเหตุสมผลกันปัญญาครับ
อ่าครับ ครับอ่า
ทีนี้ถ้าคือสมมติว่ามันเป็นการป้องกัน
ครับ
อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า มันยกเว้นความผิดคือไม่เป็นความผิด
ครับ
ไม่เป็นความผิดแต่ถ้าเกินสมควรแก่เหตุยังคงเป็นความผิดอยู่
อืม
แต่ว่าไอ้อำนาจศาลที่จะได้ใช้ดุลพินิจเรียกว่าใช้ดุลพินิจลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนด
ครับ อืม
ทีนี้พวกเรากันแลกคลิปกันอยู่พร้อมๆกันแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวนะผมไม่บอกว่าผิดหรือไม่ผิดมันเป็นนะครับนะเอ็นแหละนะครับนะจะลองพิจารณากันแหละนะครับ
เออได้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  คือท่านผู้ชมนะอันนี้เพราะว่า ต้องเข้าใจว่าผู้พิพากษาเนี่ยบางทีจะพูดเรื่องวันนี้มันต้องระมัดระวังแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้ความรู้ก็คือมาตีข้อกฎหมายส่วนจะเป็นบันพืชท่านวิเคราะห์เอาเองท่านผู้ชมทุกๆท่านวิเคราะห์เอาเองแม้กระทั่งแม้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับท่านจะไม่เปรียบเทียบเรื่องที่เดียวเกิดขึ้นเลยนี่ท่านจะไปเปรียบเทียบเรื่อง การตบแล้วก็ถ้าเราส่วนขึ้นมาอะไรแบบนี้หรือว่าเขาตบแล้วเราใช้มีดแทงเนี่ยท่านเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยนี่คือการระมัดระวังของการที่จะวิเคราะห์ปัญหาวิเคราะห์คดีความซึ่งต้องเข้าใจนะครับระหว่างทนายความกับผู้พิพากษานี่การจะวิเคราะห์พูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าเอาตะที่ท่านบุญชวนพูดมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านคิดออกว่าเป็นบันปือเพราะผมคิดออกแล้วผมจะได้ระวังตัวทีทั้งมือ
คือบางที่นี่เรื่องของกฎหมายนี่ครับเราใจความสะใจหรือมันไม่ได้ครับบางทีไม่ได้นี่สมควรแล้วหรืออะไรไม่ได้ครับมันก็ต้องว่ากันตามข้อเท็จจริงต้องว่ากันตามข้อกฎหมายนะครับ
เออ ครับ อืม อ่า ครับครับ อืม ครับครับอ่ะทีนี้ในรอบปีที่ผ่านมาในงานของชมรมชาวตรังมันปือบาง เราได้ทำอะไรไปบ้างครับ
ครับการเรียนพี่น้อยและการเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ตัวผมเองนะครับก็เข้ามารับตำแหน่งเป็นประธานชมรม
ครับ
ครั้งแรกวันที่28ครับ28 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับวันนั้นก็รับธงที่ราชภัฏ
ครับ
และก็หลังจากนั้นก็ได้ประกาศเอาไว้เป็นนโยบายเป็นแนวทางในการทำงานของชมรมว่าเราจะมีแนวทางในการเดินวางกรอบกับผู้บริหารผมวางกรอบการทำงานไว้ตลอดทั้งปีนะครับและเราก็เดินตามกรอบที่วางเอาไว้
อืม ครับ อืม ครับ
จนกระวันที่30 มกราคม 59ที่จะถึงนี้ก็กรอบกำหนดที่ว่าจะต้องมีการมาพบปะกันอีกครั้งหนึง
อืม อืม ครับ
นะครับ
ครับ
และการงานที่ผ่านมานี่ผมจะทำเป็นหนังสือขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อย
อืมอืม
นะครับและก็จะแจกในวันที่30นี่แหละครับวันที่30 นี้อาจจะมีงานก้องชมรมที่ได้รวมกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าส่วนราชการเอกชนได้ต่างๆที่เราออกไปทำกิจกรรมไม่ว่าจะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหรือว่า
30 มกรานี้นะครับ ครับ ครับ อืม อืม
ในจังหวัดต่างๆนะครับในจังหวัดตรัง
ครับ ครับ
พังงานะครับที่เราออกไปทำกิจกรรมต่างๆนี้เราจะมารวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้และก็จะแจกกับพี่น้องนะครับพี่น้องของพวกเราที่ว่าไปร่วมงานในวันนั้น
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับครับครับ
ทุกๆคน นะครับ
แต่ว่าในปีที่ผ่านมาและปีนี้ด้วย
ครับผม
หัวใจสำคัญก็คือ ชมรมชาวตรังเนี่ยกิจกรรมใดงานใดก็คือหมายถึงว่าเป็นลักษณะของการเปิดประตูของการที่จะสร้างกัลยาณมิตร
ครับผม ครับผมถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็น เครือข่ายไม่ว่าจะเป็นจตุรมิตรหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งพี่น้องชาวภูเก็ตเนี่ย
ครับ ครับ
พอคนภูเก็ตเป็นเคยภูเก็ตที่เป็นตรังก็มี พายตรังที่เป็นภูเก็ตก็ยังอะไรแบบนี้มันก็มีอยู่ซึ่ง
ครับ กับผมเรียนไปหน่อยแบบนี้ว่า
ครับ
ในยุคนี
อืม้อืม
ชมรมเจ้าตรังถือว่าเป็นชมรมที่ค่อนข้างจะเปิดพอสมควร
อ่า
ถ้าพี่หน่วยได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
ครับครับ
นะครับได้ตามดู ตัวผมเองและก็คณะกรรมการเนี่ย
อืม อืม
จะรวมกิจกรรม
อืมครับ
ของชมรมหรือสมาคม ที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ทุกๆชมรมเราจะไม่คาดเราจะไม่พลาดเลย
อืม ครับ
นะครับไปรวมไม่ว่าจะเป็นของสมาคมชาวพัทลุงสมาคมชาวสงขลา
ครับ ครับครับ
ชมรมชาวเหนือ
อืม
นครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราช
ครับ สุราษฎร์ด้วยตอนนี้
สุราษฎร์ธานีครับผมเรา
ครับ
จะมีการแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาครับมีการแลกเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม ครับไอ้ตรงกับสโลแกนเนี่ยเจ้าตั้งใจกว้างสร้างแต่ความดีกับเพื่อนเราก็ขอบมดนี่ไม่ใช่ใจแต่ว่าเราก็คือก็เรียกอะไร
นะครับ
จริงใจนี่จริงใจ เราอาจจะไม่มีสมบัติอะไรมากมายแต่ว่าใจเรานะครับนี่ตอนไปตอนพระปาแก่ตรัง
กับตอนไปต่อทิ้นครับตอดกระทิ้นเตจังหวัดตรังครับผม
ตอนทิ้น แก่ตรังแก่นาตาหลวงใช่ไหม
ครับผม หน้าตาหลวงครับผม
ได้เท่าไรตอนนั้นได้เท่าไรครับ
ตอนนั้นได้ประมาณเกือบล้านประมาณล้านครับพี่หน่อยประมาณล้านครับผม
นะครับพี่น้องชาวภูเก็ตที่รวมกับท่านบุญชวนกับชมรมชาวตรังก็อนุโมทนาสาธุนะครับ
ครับผมตอนนี้ได้ใบอนุโมทนาแล้วโยนรถผมแจกไปบ้างแล้วแต่โยแจกกันไป
อ๋อ อ๋อครับดีครับดีครับ
ครับผมนี่ถ้าใครจะ อยากได้
เอาไป
ต้องการก็อยู่ที่ผมกับอยู่ใต้รถ
เอากว่าที่ได้
อักภาษีได้ครับอักภาษีได้ต้องเรียนของอักภาษีได้ครับผม
ว่ากันไป
นะครับ
อ้าวงานชมรมชาวตรังปีนี้วันที่30นี้เดี๋ยวได้ขึ้นบัตรมาให้แลนะครับเป็นบัตรเข้างานท่านจะเห็นมามีอะไรนะอาจารย์ธนิตซี่กลิ่นดี
ครับผม
มีอาจารย์เคยนะมาริวันนามีร่วงไก
ครับผม ครับผม
อีกคนหนึ่งกูยิ่งนี่เคยนะ
ผู้ยิ่งในเอเชียอาสยามครับ
อ๋อครับนี่นักร้องนักดังเพที่จะมาร่วมงาน
นักร้องบ้านเราครับผม
บัตรนี้ขายหมดแล้ว
บัตรในใจเวลา1 สัปดาห์ครับพี่น้อย
หมดแล้วครับบัตร 300บาทเท่านั้นเอง
กลับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ ครับผมครับผม
ทีนี้เดี๋ยวมันต้องยุ่ยว่าจำเพื่อถ้าเกิดคนก็อยากจะซื้อบัตรเราแล้วก็เขา ได้รางวัลห้างบัตรไม่ใหญ่ใจ
คือผมเรียนวันนี้นะครับว่าปีนี้เราจะไม่มีรางวัลห้างบัตร
อ๋อ
นะครับแต่เรียนไปยังพี่น้องชาวจังหวัดตรังในจังหวัดภูเก็ตหรือว่าพี่น้องจตุรมิตรหรือว่าพี่น้องในจังหวัดภูเก็ตเองนะครับถ้าใคร
อ๋อครับ ครับ อืม ครับ
อยากจะไปร่วมงานประสงค์จะไป ไม่เคยแหล่อาจารย์ไก่ไปแหล่อาจารย์ไก่ปัดเผือ
อื ม
นะครับ ไม่เคยเจอล่วงไก่หรือไม่อยากไปแหล่
ครับ
ดนตรีเชิญเลยครับนะผมเรียนเชิญเพราะว่า
อืม ครับ
อาจจะผมก็เรียนพี่น้องจังหวัดตรังว่าพวกเราทุกคนนะครับเป็นเจ้าภาพ
ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นที่หนังอาจจะไม่พออาจจะต้องถ้าเกิดมีแขกไปนี่คนตรังต้องทำหน้าที่นะ
เอาขึ้นนะ
ทุกคนต้องทำหน้าที่
เจ้าภาพเจ้าภาพมา
นะครับและผมเรียนว่าอาหารนี่ผมเรียนว่าพร้อมแน่นอน
ครับ
นอกจากอาหารของโรงแรมแล้วนะครับก็ยังมีพี่น้องของพวกเรานะครับอย่างน้อยๆปลาทูน่าเนี่ย
อืม
ตัวละ50 กิโล2ตัวก็100 กิโล
อ่า
100 กิโลหมูย่างอย่างน้อยต้องมีถึง10ตัว
ครับ
สัญลักษณ์ของจังหวัดตรังต้องมีใช่ไหมครับแล้วก็อาหารไม่ว่าแกงลูกกล้วยแกงเกยแกงบ้านเราที่ว่ามันเป็ดวิเวียดเราก็นำกันมาคืออาหารรับรองได้ครับพี่น้องครับพอแน่นอน
ครับ
พอแน่นอน
ครับ
นะครับ
น้ำจุบเสียกอะไรแบบนี้นะเอาไว้แพทวีวีได้ไหมครับ
ครับผมครับผม ครับ คือทุกคนที่ไปได้กินอาหารกันเนี่ยได้ทานอาหารกันนะครับ
ครับ ครับแพทวีวีท่าน ผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแกตั้งเวลาก็แพทวีวีคือแพทอูจี แสดงว่า ไม่มีบัตรก็ไม่ปลื้อนะนี่มันเข้าไป
ไม่มีบัตรก็ไม่กับก้อยไป
โดยเฉพาะพี่น้องชาวตรังนะตั้งแต่ท่านซื้อบัตรไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดท่านนี่รวมสมทบทุนกับงานพอกิจกรรมของชมชาวตรังนี่เขาก็ทำกิจกรรมที่เป็น
ครับผม
สาธารณกุศลอยู่แล้วและ
ครับผม
ท่านก็สามารถไปสมทบได้ป้านโก
ส้มตอบได้ครับ
อูดมาก็ได้ มาท่านบุญจงก็ได้อีป้านทางผมก็ได้ครับยินดีครับไม่มีปัญหานะครับเราก็ รวมกันเรื่องอีไปมานั่นหน้างานก็อีไปรวมสมทบทุนสมทบทุนในงานก็แล้วแต่ไม่ว่ากันแต่ว่าประเพณีของที่ภูเก็ตนี่ดีอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชมรมไหนก็แล้วแต่พอของชาวตรังอานครมาสงขลามาปัตตาลุงมาสุราษฎร์มาแต่เขาก็มาสนับสนุนกันนี่คือเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรกัลยาณมิตรมิตรจิตมิตรใจเป็นเรื่องดีนะครับ อ่ะมาถึง ช่วงท้ายๆ ให้ต่างซ่องทันนะครับได้สรุปสักนิดนึงจริงๆโดยภาพรวมของ สมาคมกีฬาเนี่ยเห็นชัดภาพของชาวตรังก็น่าชื่นใจ ชื่นใจตรงแต่ว่ากิจกรรมมากมายเรื่องเรียนภาษาอังกฤษให้กับลูกหลานเราที่โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเรื่องการทอดทิ้นให้กับวัดที่ เข้ากันดารในปะเนี่ยก็ทำ รวมกิจกรรมกับชนอื่นด้วยรวมทั้งชาวภูเก็ตกันก็ถือว่ากิจกรรมทั้งปีไม่ว่างกัน จนคนสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ สองคนนี้นะว่างท่านธรรมวัฒน์กับท่านบุญชวนเขาลงผู้แทนกันหมดเลย <laughs> ก็ออกตัว
ผมก็อยากตั้งนิดนึงนะครับผมเรียนนิดนึงครับ กับผมเรียนไปหน่วยแล้วก็เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าผมเนี่ยเจอคำถามในลักษณะนี้เป็นประจำ
ครับ
ผมเรียนพี่น้องเลยครับว่าจริงๆ เรื่องนักการเมืองเนี่ยไม่เคยอยู่ในหัวเลยแต่ผมจะเล่นการเมืองนี่ไม่มีคือถ้าผมเล่นการเมืองสมัยผมเป็นทนายเนี่ยผมเป็นทนายความอยู่สำนักงานท่านนายกชวน
ครับ ครับ
นะครับผมก็ไม่ออกมาเรียน
อ่า
มาสมัครสอบเป็นพวกซ่านะครับ
อ่า
ผมเป็นมิตรกับนักการเมืองทุกฝ่าย
ครับ
นะครับไม่มีศัตรูแน่นอน
ถูกต้องครับ
ไม่มีศัตรูแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ความร่วมมือจากฝ่ายไหนไม่ว่าเสื้อสีไร
อืม อืม
เราได้รับความร่วมมือเราไม่เล่นการเมืองนี่พูดกันชัดเจนนะครับและกับผมเสริมอีกนิดนึงว่าในงานของชมรมชาวตรังนี้ยังมีกิจกรรมอีก2กิจกรรมตอนนี้กำลังเดินต่อเนื่องก็คือ
ครับ ครับครับ ครับ
กิจกรรมนึงก็คือการมอบทุนการศึกษา
อืม
นะครับเราตั้งเป้าไว้ตอนนี้15ทุนทุนละ 3,000 นะครับและก็อีกกิจกรรมนึงคือการไป
ครับครับ
ดูแล คนชราที่ปากกรอกนะครับได้ประสานกับทางดุสิตลากูน่ามีน้องตำมานเด็กตรังตำมานอยู่และก็มีการประสานกัน
อืม ครับครับ อืมอืม อืม
ก็ว่าจะซื้อเครื่องซักผ้าและก็ไปเลี้ยงงานและก็เครื่องใจอะไรต่างๆนั่นแหละครับแต่ใครประสงค์จะรวมนี่ก็โอเคก็
อืมอืม เอ็นแล้ว อืม วันที่จะได้วันที่อะไรครับ
วันดีมากครับผม
วันที่25 มกราใช่ไหมครับ25 มกรากี่โมงท่าน
ครับผมมกราครับผมครับผม ครับผม ก็ไปตั้งแต่น่าจะไปตั้งแต่ ช่วงเช้าๆแล้วครับช่วงเช้ากันไป
โอเค 25มกรา
กับ
ช่วงเช้าเป็นต้นไปเอาไว้ที่8ถึงหัวเช้า
ครับผม ครับผม
ใครไปก่อนก็ไปได้ก็ไปเจอกันที่สถานสงเคราะห์คนชรา
ครับ
บ้านป่าคลอกที่ภู
ครับผม
นะครับภูเก็ตแต่ต่างๆนี้เขาจะไปซื้อเครื่องซักผ้าให้แต่ถ้าพี่น้องอีส้มตบเหลากับจำนวนเจ้าตังอีซื้อมาสักเครื่องเหลาก็ไม่ปรือ
ครับได้ครับ
ได้บุญนะได้บุญนะพอต่อไปเราก็ต้องแก้กันแล้วไม่ใช่ใจนี่คือกิจกรรมเนี่ยมันเล่นสัมผัสได้กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ
ได้ครับ
อ่ะกล้อง ทันมีได้ไหม
ครับขอบคุณมากครับพี่หน่วยผมเองก็ไม่เล่นการเมือง <laughs> แต่ผมมาทำกีฬานี่นะครับผมบอกพี่หน่วยว่า ผมรัก
เออ
แต่ผมเคยบอกว่าผมนี่คือเป็นนักกีฬาผมทำแล้วผมมีความสุขสิ่งไหนแต่เราทำเรามีความสุขเราทำ
ครับ ครับ
นะครับแต่เราทำให้กับสังคมกัน
อืม
และก็ทำให้กับตัวเองกัน
ครับ
นะครับทำให้ตัวเองคือตัวเองชอบกีฬา
อืม
รักกีฬาและชอบส่งเสริมเรื่องนี้ปล่อยเอ็นอะไรอะไรหลายๆอย่างแล้วสิ่งไหนที่เราทำแล้วเรามีความสุข มันจะมีความสุขแบบปันปลือมันอิ่มกินเอมแรงกินเอม
อืมอืม ครับ ครับ
นะครับเลยผมเองนี่ฝากกับนักกีฬาฝากกับลูกหลาน ที่ชอบกีฬารักกีฬาในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
อืม
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตมีการส่งเสริมนักกีฬาแต่ต้องให้นักกีฬานี้มาขึ้นทะเบียน
อืม
ไม่ใช่เป็นนักกีฬาเถื่อน
ครับ
นะครับมาขึ้นทะเบียนเป็นนักกีฬาโดยที่ว่าตั้งสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตได้ส่งเสริมนักกีฬานั้นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกซ้อมพอเราจะมีเงินอุดหนุนแต่ตำแพนมา
ครับ อืม
จะให้กับนักกีฬาแม้กระทั่งเรื่องเรียนนะครับแม้กระทั่งเรียนหนังสือจะต่อมาอะไรจะไปเรียนที่ไหนกันแล้วแต่ถ้าเราเป็นนักกีฬานี่เราจะมีสิทธิพิเศษในบางอย่าง
อืม
นะครับ
อืม
ผมก็ฝากด้วยกับว่าลูกหลานจากจังหวัดภูเก็ตไม่ต้องห่วงในเมื่อผมรักกีฬานะทุกคนนี่ที่ผมทำไปนะครับจะมีผลประโยชน์ อย่างอื่นผมไม่มีแต่มีผลแต่กลับมาสู่กับนักกีฬาในจังหวัดภูเก็ตแน่นอนครับ
อืม อืม โอ้สุดยอดเลยครับวันนี้ ก ความสมบูรณ์มันเกิดขึ้นทางท่านบุญจวน คุณธรรมวัฒน์ ท่านผู้ชมบายใจได้นะครับนี่ท่านบุญจวนพูดโดยชัดเจนเลยแล้วครับ ไม่เป็นศัตรูกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แล้วก็ไม่มีซี่ นะครับไม่มีซี่มีอยู่ซี่เดียว ซี่มักขาคือสามัคคี สามัคคี คนในชาติสามัคคีคนในท้องถิ่นสามัคคีคนในภูเก็ตจะเป็นชมรมได้ก็แล้วแต่ แต่ครับมันเป็นหัวใจแต่คนตรังเนี่ยเขาซ่อนลูกซ่อนหลานไป นะครับตลอดเวลาลูกหลาน โบสู้ไปอยู่บ้านไหนนะ โบสู้ตรงให้บ้านนั้นเขาเกิดประโยชน์แต่อย่าไปทำให้บ้านเขาแม้กระทั่งหัวใดเนี่ยนั่นคนตรังก็ซ่อนลูกหลานนะแม้กระทั่งหัวใดเนี่ยโบสู้อย่าไปทำให้ บัวใดบ้านเขาหักนั่นหมายถึงว่าอย่าไปทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองเขา นี่คือหัวใจสำคัญครับวันนี้ขอบคุณทางซ่องทันเป็นอย่างมากครับ อ่ะก็ ความสมบูรณ์ทางสมาคมกีฬาทางชมรมชาวตรังท่านบุญจวนได้ความรู้เรื่องกฎหมายเล็กน้อยได้แล้วครับ ก็อยากย้ำอีกครั้งนึกว่าวันที่ 25 มกราคมครับ ตั้งแต่ที่8ถึงว่าเช้าเป็นต้นไปเชิญพี่น้องชาวตรัง แล้วก็เชิญพี่น้องทุกๆท่านที่จะรวมกับชมรมชาวตรังไปบ้านพักคนชรานะครับก็จะเอาเครื่องซักผ้าไปมอบให้ แล้ววันที่ 30 มกราคมพบกันที่โรเยนซิตี้ภูเก็ต งานชมรมชาวตรังสร้างสรรค์ปีนี้นะครับบัตรหมดแล้วแต่ว่าไม่มีบัตรก็ไปได้ นอกจากชาวตรังแล้ว ทุกๆจังหวัดไปได้ครับเพราะเราคือพี่น้องกันเราคือมิตรกันที่สำคัญคือ เราจะเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันกับการสร้างสังคมนี้มีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคง แล้วก็เรื่องของกีฬา ก็ลูกหลานของท่านยัดใจได้ ถ้าอยู่ในทะเบียนของสมาคมกีฬาอนาคตไปไกลไหนครับ วันนี้เราตั้งซ้ำลาเพียงเท่านี้ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ ปีเก่าผ่านไปไม่มีอะไรให้นอกจากคุณงามความดีของ ทั้งซ่องท่านนี้ด้วยและของทุกท่านที่ชมรายการด้วย ของทีมงาน ideatv8 ทั้งหมดครับขอให้เป็นพลานุภาพแห่งพรที่จะให้กับทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้ามั่นคงร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืนครับพบกันใหม่กับปีหน้า2559วันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ ได้นะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
สวัสดีชาวแฟนๆ Idea TV8 นะคะ ดิฉันจันทิมาเตี่ยวสกุลค่ะ พิธีกรจากรายการสรุปข่าวประจำสัปดาห์นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ต้อนรับปี 2559 ต้อนรับปีวอกนะคะ ด้วยความคึกคักสดใสนะคะ เฮงเฮงเฮงรับทรัพย์กันตลอดทั้งปีเลยค่ะ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรค หมดภัย สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year ค่ะ
ขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทาน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตู่เขมวรรณเหมราชนะคะ จากสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ideatv8 phuket ค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราทุกรายการทางช่อง ideatv8 phuket มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ ปีเก่าจะผ่านพ้นไป ปีใหม่จะย่างเข้าสู่มา ไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตาม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ และในฐานะหนึ่งในทีมงานของ ideatv8 phuket เรายังคงยืนยันแล้วก็หนักแน่นในเรื่องของการที่จะผลิตรายการในทุกรูปแบบ เพื่อให้คุณผู้ชมที่ตามรายการในช่องของเราตลอด 24 ชั่วโมง ยังคงที่จะติดตาม โดยเฉพาะเรื่องของประเด็นข่าวที่น่าสนใจ ครั้งหน้าปีหน้านะคะ ตู่ยังคงที่จะมาพร้อมๆกับรายการข่าวที่น่าสนใจกันเหมือนเดิม เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่ตามรายการผ่านทางช่อง ideatv8 phuket ของเรานะคะ ได้เกาะติด โดยเฉพาะประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นเราแบบไม่ตกข่าวกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในปีนี้จะผ่านพ้นไปหลายๆท่านอาจจะมีการตั้งเป้าอะไรไว้ ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะอย่าลืมก็แล้วกันติดตามรายการดีๆของเราตลอด 24 ชั่วโมงได้เหมือนเดิมกับ ideatv8 phuket สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ